คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉัน ซึ่งยังคงปักหลักถ่ายทำกันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์และเนื่องจากอากาศของประเทศสวิสนั้นค่อนข้างจะหนาวเหน็บเจ็บจิบนักแสดงแต่ละคนจึงจัดชุดกันมาแน่นเอียดชนิดเบียดกันไม่ลง
โหนี่ก็ชุดนี้ตั้งแต่กรุงเทพแล้วนะครับ ใส่มาใส่มาตั้งแต่กรุงเทพแล้ว
นี่ก็มาเดิน เดินแบบแต่งตัว
มันเป็นเซตมันมีนี่ด้วย ถุงมือที่เป็นเซตเดียวกัน
อ้ออ้อ จริงจังตั้งใจถึงขนาดจัดมาเป็นเซตแบบนี้ ถ้าตกลงนี่จะมาถ่ายละครหรือจะมาถ่ายแบบกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะเนื่องจากการเดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้มีเวลาค่อนข้างน้อยแต่ต้องถ่ายเยอะฉากการทำงานจึงต้องเร่งรีบจนแทบไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว
ยังไม่เห็นพี่แอร์ติ๊กนะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
ถ่ายวิดีโอเล่นกันค่ะไม่มีอะไร ถ่ายวิดีโอเล่นกัน
เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้พักผ่อนเพราะมัวยุ่งอยู่กับการถ่ายรูปลง instagram เหรอคะคุณพี่อิอิอิเอ
คิคุดูอาโนเนะอะดูเซดูเซน่ารักจะตาย ถ้าถูกใจก็กดไลค์มาเลย กดไลค์มาเลยจะมัวเฉยทำไม
คุณผู้ชมค่ะ นอกจากการถ่ายรูปเล่นละ นักแสดงในเรื่องยังหากิจกรรมอย่างอื่นทำแก้ว่างกันอีกด้วย
มันสบายมาก
หน้าไม่ต้องหรอกหน้าเขาสวยอยู่แล้ว
แอะ เรียกว่ามีสารพัดกิจกรรมเลยทีเดียว นอกจากการทำงาน แต่ดูเหมือนกิจกรรมที่ทุกคนโปรดปรานมากที่สุดก็คือ
เป็นชาค่ะ
การกิน
อร่อยครับมื้อแรกครับของเอ่อพวกเรานะครับ เป็นข้าวกล่องครับ ผัดเผ็ด
ไข่ต้ม
ต้ม กับบรรยากาศทะเลสาบมีเรือมากมายบรรยากาศดีอากาศเย็นสบายท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใสโอ้ เยี่ยมเลยครับ
โอ้ยแอนสั่งมาให้กินเลยนะเนี่ย
แอนสั่งจากเงินพี่ดา
เยี่ยมมากครับ หน่อยก็ได้
อย่างละนิดอย่างละหน่อย สามรอบนะคะสามรอบ สามรอบ เรื่องถูกเลย happy อ่ะพี่
ผัดซีอิ๊วอร่อยมาก
พริกเยอะพริกเยอะ
อืมใครก็ได้ช่วยสาบานมาหน่อยสิคะว่าอันเนี้ยเราตั้งใจมาถ่ายละครไม่ได้มาทัวร์สวิตเซอร์แลนด์
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 